Oh,
สนามบินไม่ใช่คือรถไฟนะคะ
yeah. Wait,
นี่คือ ไกด์ของเราป้าเมากับป้า
we don't have to start the day yet.
น้อยค่ะเป็นผู้ดูแลเพชรค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วนะคะตั๋วฟรีค่ะ
I just wanna stay, even if we run late.
โชคโชคดีสุดๆนะคะ
This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes. I.
เราจะออกเดินทางแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านเราค่ะ My God <laughs> เห็นแล้วก็เศร้านะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีก นี่คือบรรยากาศของเราค่ะ ฮู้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 
เพชรก็ออกเดินทางจากบ้านน้องสาวแต่เช้านะคะ เพื่อว่าจะเขาจะไปส่งหลานๆไปโรงเรียนด้วยค่ะ แล้วก็จะประจวบเหมาะกับการขึ้นเครื่องของเพชรด้วยค่ะ เราก็เดินทางทั้งหมดสามคน เรามีไกด์นำทางด้วยนะคะ เป็นเพื่อนของน้องสาวนั่นเอง จะพาเพชรเดินทางไปลอนดอนค่ะ แล้วก็จะช่วยเพชรพาขึ้นรถไฟจากลอนดอนไปสนามบินนั่นเอง นี่แหละค่ะบรรยากาศยามเช้าของชนบทในอังกฤษนะคะ ก็เรียกได้ว่าแตกต่างจากนอร์เวย์เยอะเลยค่ะ ทั้งบ้านเรือนแล้วก็ภูมิอากาศนะคะ ก็ที่นอร์เวย์จะมีเป็นภูเขาแล้วก็ป่าไม้เยอะค่ะ แต่ที่อังกฤษหรือว่า ยู เค อาจะเป็นที่ราบเรียบและต้นไม้จะไม่เยอะเหมือนที่นอร์เวย์
สนามบินไม่ใช่คือรถไฟนะคะ
รถไฟจากลินคอล์นค่ะ
นี่คือไกด์ของเราป้าเมากับป้าน้อยค่ะ เป็นผู้ดูแลเพชรค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วนะคะ ตั๋วฟรีค่ะ
ยินดีต้อนรับ
โชคโชคดีสุดๆนะคะ
ทั้งสองท่านจะเดินทางไปทำบุญที่วัดลอนดอนพอดีค่ะ เพชรเลยมีโอกาสได้ไกด์นำทางนั่นเอง ก็ทำให้อุ่นใจไปเยอะมากทีเดียวค่ะ
เราขึ้นรถไฟ นะคะ
Next train to depart platform one.
ชลาไหนคะ นี่คือไกด์บอกว่าหนึ่งนะคะ เดินตรงไปอีกค่ะ <coughs> เรามาเปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนขบวนค่ะ จะไปป้ายชานชาลาหนึ่งนะคะ
ความอับของรถไฟค่ะ ทำให้เพชรไอตลอดทางนะคะ แต่ว่าป้าเมาแกมียาดีค่ะ เป็นยาลูกอมของไทยนะคะ สมุนไพรไทยๆ อ่า แกก็แนะนำมา แล้วก็เพชรก็ได้ติดตัว แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
กำลังเดินทางไปสนามบินเกตวิกนะคะ โดยรถไฟค่ะ รถไฟเร็ว
ยี่สิบห้า นาทีจากสถานีเก่านะคะ เดินทางมาถึงลอนดอนเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีการจอดทุกๆชานชาลานะคะ ทำให้การเดินทางของเราล่าช้าไปนั่นเอง แต่เมื่อเห็นตึกเรือน อ่า ตึกอาคารที่ ลอนดอนก็ทำให้มี กำลังใจอุ่นใจขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าอีกไม่นานเราก็จะถึง อ่า สนามบินนั่นเอง หมายถึงว่าไปต้องไปเปลี่ยนอีก อีกขบวนหนึ่งเพื่อเดินทางไปสนามบินค่ะ แล้วก็เดินทางกลับออสโลค่ะ อ่า ตลอดเส้นทางนะคะ ก็ถือได้ว่า ก็มีอะไรนะ ตกใจมั่ง ลุ้นมั่ง ว่าเราจะผิดไหมอะไรเงี้ย ว่ารถไฟจะไปถึงไหม ในที่สุดเพชรก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพชรก็เดินหาเพื่อนค่ะ ประมุกนั่นเอง กับลูกสาวรอเพชรอยู่เพื่อที่จะส่งพวกเราขึ้นเครื่องกลับออสโลค่ะ ตอนนี้ก็มืดแปดด้านนะคะเพราะไม่เคยมาค่ะ
ทำจัดการให้ฉันหมดเลยค่ะ ผู้ร่วมเดินทางเรานะคะ เนี่ยใจหายใจคว่ำอยู่ ฉันไม่ lonely แล้วนะคะ เขานั่งแท็กสบายมากเลย มีคนหิ้วกระเป๋าให้นะคะ ทริปนี้สบายมาก
หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยเราก็หาอะไรทานค่ะ
เมนูก่อนขึ้นเครื่อง
เพื่อที่จะรอว่าเราจะขึ้นเครื่องบินเกตไหนนั่นเอง วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ไฟล์บินของเราก็ล่าช้านะคะ ไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทำให้การเดินทางของเราต้องยืดลงไปอีกค่ะ การเดินทางมาที่อังกฤษนะคะ เราไม่ต้องใช้วีซ่าค่ะ เพราะว่าพวกเรามีพาสปอร์ตของนอร์เวย์นั่นเอง ไม่ต้องขอวีซ่าให้ยุ่งยากนะคะ สามารถซื้อตั๋วแล้วก็บินมาได้ทันทีค่ะ แต่คนอังกฤษนะคะ เขาออกจาก อี ยู แล้ว ดังนั้นพวกเขาต้องขอวีซ่าเพื่อที่จะเดินทางมายุโรปค่ะ พวกเราก็เลยสบายหมดปัญหาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการใช้วีซ่านั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ ทริปนี้ในการเดินทางของเราก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันต่อค่ะ ว่าจะเดินทางไปถึงออสโลกี่โมง ตามจริงนะคะ เพชรต้องเดินทางประมาณสองหรือสามทุ่มนี่แหละค่ะ แต่ว่า เพชรเปลี่ยนตั๋วค่ะ เพราะว่าถ้ามาถึงออสโลก็จะประมาณห้าทุ่ม หรือว่าเที่ยงคืน กลัวว่าไฟล์มันจะเลทนะคะ กลัวจะไม่มีรถกลับบ้านนั่นเอง ก็เลยต้องเปลี่ยนตั๋วค่ะ มาขึ้น อ่า เครื่องเร็วเพื่อที่จะเดินทางมากับพี่มุกนั่นเองค่ะ ก็ไม่เหงาค่ะ ทำให้เรามีเพื่อนคุยค่ะ จากที่เคยเครียดเครียดกลัวเหงา หลังจากที่ตัดสินใจเปลี่ยน อ่า เป็นไฟล์บินเดียวกับพี่มุก ทำให้อุ่นใจได้เยอะค่ะ เราก็พูดคุยมีเสียงหัวเราะกันตลอดในการเดินทางนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตมาดาม ยู เค ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตเหมือนๆกับประเทศอื่นทั่วไปค่ะ แต่ละคนก็มีวิธีการใช้ชีวิตแตกต่างกันไปค่ะ
นี่แหละค่ะเพื่อนๆชีวิตในการท่องเที่ยวของเพชรใน ยู เค หรือว่าอังกฤษนั่นเองค่ะ ก็เที่ยวทั้งลอนดอนแล้วก็เที่ยวทั้งนอกเมืองก็เมือง คอลลิง คอลลิงหรือเปล่า เพชรก็จำไม่ค่อยได้นะคะ ก็ได้ใช้ชีวิตในชนบทค่ะ ชีวิตในชนบทเพชรก็จะมองเห็นเพื่อนของญาติของเพชรนะคะ ทุกคนก็มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือกัน อย่างเช่นมีผักมีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะ ไม่ต้องซื้อหายุ่งยากนะคะ ก็อย่างที่แกบอกก็คือขายบ้างแจกมั่ง แบ่งปันให้เพื่อนบ้านมั่ง เพราะว่าการปลูกผักหรือว่าทำการเกษตรในต่างแดนก็เป็นการพักผ่อนหย่อนใจหารายได้ทั้งเพื่อคลายเครียดด้วยค่ะ เพราะว่าชีวิตในต่างแดนส่วนใหญ่แล้วเราจะไปมาหาสู่กันยากมากอย่างที่เห็นนะคะ บ้านน้องสาวเพชรก็อยู่ห่างไกลจากคนอื่น แต่ละครั้งขับรถก็ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีไปหากันอะไรเงี้ย ก็ทำให้การเดินทางหรือว่าบทบาทหน้าที่ของแม่บ้านทำให้ไปมาหาสู่กันยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องสาวเพชรค่ะ เขาก็เป็นคล้ายๆแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ว่าได้ เพราะสามีเขาไม่ได้อยู่ด้วยตลอด สามีเขาเดินทางไปทำงานที่เมืองไทย สองอาทิตย์กลับมาสองอาทิตย์ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาเขาอยู่กับแฟนเขาก็จะไม่มีเวลาไปหาเพื่อน เขาก็จะทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับครอบครัวนั่นเอง อย่างของพี่น้อยชีวิตครอบครัวของเขาก็อยู่กันสามีแฟนแล้วก็แม่ของสามี แม่ของสามีเขาก็พี่น้อยเป็นคนดูแลค่ะ ไม่ได้ไปอยู่บ้านพักคนชราเหมือนที่นอร์เวย์นะคะ เขาก็ดูแลแล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายในส่วนที่จะไปจ่ายให้บ้านพักคนชราก็มาจ่ายให้พี่น้อยค่ะ พร้อมทั้งทำการเกษตรงานบ้านงานเรือนก็ไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ สิ่งที่เพชรสัมผัสแล้วก็มีความสุขทุกครั้งก็คืออาการมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเขาค่ะ ในการใช้ชีวิตของเพชรในช่วงนั้นก็มีความสุขอบอุ่นได้อยู่กับญาติได้อยู่กับหลาน ได้เห็นเพื่อนฝูงของ น้องสาวที่ไปมาหาสู่เอาอะไรมาแบ่งปันกันทานข้าวด้วยกันก็อบอุ่นค่ะ อย่างเห็ดเนี่ย พอก็รู้ว่าเพชรชอบเก็บเห็ดใช่ไหมคะ ก็จะมีพี่น้อยเสนอตัวเลย โอเค จะพาไปเก็บเห็ดค่ะ ถึงแม้ว่าจะยุ่งยากขนาดไหน ไม่มีเวลาคันว่าว่างมากนะ พวกเขาก็เจียดเวลาเพื่อที่จะพาเพชรไปชมป่าเห็ดไปเก็บเห็ด แล้วพูดคุยสนุกสนานแบ่งปันสารทุกข์สุดดิบกันค่ะ แล้วก็ปัญหาอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันอะไรกัน แต่ปัญหาทุกปัญหาค่ะ เวลาเราคุยกันเราก็คิดเป็นเรื่องตลกกันไปค่ะ อย่างอีกอย่างหนึ่งเวลาวันกลับอะไรเงี้ย ก็จะมีเพื่อนของน้องสาว ก็พาเพชรกลับมาที่ลอนดอนค่ะ เพราะว่าการขึ้นรถไฟต้องเปลี่ยนประมาณสองครั้งนะคะ บอกได้ว่าไม่ยากเหมือนที่นอร์เวย์นะคะ เราไม่รู้ว่าขบวนไหนจะมาแล้วเขาไม่มีการประกาศ ถ้าเกิดว่าเพชรไปคนเดียวก็คนงงมโคงอยู่ในนั้น อย่างขบวนแรกเนี่ย อพอรถไฟมาเขาก็ไม่ประกาศว่าจะไปไหนอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นรถไฟเราเกือบตกรถไฟค่ะ ดีที่ว่า ได้ เพื่อนของน้องสาวไปเช็คดูให้ค่ะ พวกท่านก็ดูแลเอาใจใส่เพชร แล้วก็พากลับมาที่ลอนดอนเพื่อที่จะนั่งรถไฟ จากลอนดอนไปสนามบินค่ะ สนามบินก็ไกลโขเหมือนกันนะคะ ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย นั่งรถไฟไปเป็นการเดินทางครั้งแรกของเพชร ใจก็จะจ่อส่วนที่สนามบินก็มีพี่มุกรออยู่อะไรเงี้ย พี่มุกก็เครียดกลัวเพชรตกเครื่องบิน กลัวเพชรตกรถไฟ แล้วรถไฟที่ขบวนที่เพชรจะนั่งไปสนามบิน ก็มีปัญหาอีกค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเขียนขึ้นมาตลอดว่า เฮ้ย รถไฟไม่จอดสถานีนี้ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เกิดปัญหาหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เพชรต้องฟังภาษาอังกฤษ ฟังให้ชัดแล้วก็แม่นยำอะไรเงี้ย แล้วเพชรก็ไม่อายที่จะถามคนข้างๆนะคะ ไปเครื่อง โบอิ้งนี้หมายถึง ขบวนนี้ไปถึงสนามบินไหม ไปถึงสนามบินไหม หรือไม่เวลาเขาประกาศฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ย เพชรก็จะถามเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างขึ้นรถไฟ เพื่อนของน้องสาวเขาก็ดูตรงที่ว่าเออแมทช์กับ กับไฟของบินของเพชร แล้วก็จะได้ไม่จอดทุกสถานี แล้วก็จะเป็นขบวนที่เร็ว แล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา <laughs> แต่ว่าวันนั้นพระเจ้าช่วยมันก็ยังมีปัญหานะคะ แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ก็เรียกได้ว่าใจหายใจคว่ำกันทั้งคนให้กำลังใจและคนเดินทางนะคะ ไม่ต้องเช็คโทรศัพท์ทุกเวลาเลยค่ะ เพราะกลัวว่าจะลงป้ายผิดหรือว่าผิดพลาดนั่นเองค่ะ แต่พอมาถึงสนามบินก็ผ่านไปด้วยดีเช็คอิน อะไรเงี้ย ก็เจอกับพี่มุกก็ มีเพื่อนร่วมเดินทางกลับมาออสโลค่ะ ก็มีเรื่อง ให้เฮฮาปาร์ตี้เครื่องบิน late มั่งโน่นนี่นั่น ตอนไปก็ late ขากลับมาก็ late อีกต้องเช็ค flight บินตลอด เพราะว่าเพื่อนที่เดินทางกลับมาก่อนนี้ก็เกือบตกเครื่องบิน เพราะว่า เครื่องมาจากออสโลมันจะ flight ไล่เลี่ยกันค่ะ แล้วก็ถ้าดูผิดปุ๊บก็คือตกปั๊บอะไรเงี้ย ก็ต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนเขาก็ต้องโทรเช็คบอกว่าระวังนะระวังนะระวังนะ แล้วมันก็จริงด้วย พวกเครื่องบินจากสองทุ่ม ก็จะ เป็นสามทุ่ม flight ต่อไปอะไรเงี้ย แล้วพอมาถึงก็อ้าวกระเป๋าเพชรพังก็เพชรก็ต้องทำเรื่อง แล้วก็อีกอย่างนึงก็ แฟนของพี่มุกมารับก็เลยโชคดีค่ะที่สนามบินเขาก็รับมาส่งบ้านก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ นั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในการเดินทางท่องเที่ยวของเพชรแล้วเพื่อนๆก็มี เรื่องราวในอังกฤษไปสัมผัสชีวิตมาดามอังกฤษเป็นอย่างไรก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆชม เรียบร้อยแล้วนะคะทริปต่อไปจะเป็นประเทศไหนเดี๋ยวก็มาลุ้นกันค่ะโอเคค่ะคลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังสวัสดี
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.